ก็ขอสวัสดีนะครับ
បាត់ដែរទៅ
อันนี้ก็ขอรีวิวจากที่วันที่ 13 ที่เราได้ยกขุดหลุมนะครับ แล้วก็ยกเสาเอกเสาโท วันนี้เป็นชุดที่ 2 เราก็ได้เทคานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ เลยครับ เทเสาแล้วนะครับ ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าต้นแล้วนะครับ คานเราก็จะเทอยู่ในที่ 40 เซนนะครับ ทุกช่องเลยครับ จากทีมงานของนนณภัทรวัสดุนะครับ รับเหมาสร้างบ้านนะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ก็เดินดูก่อนนะครับ นี่ก็เทเสร็จเราก็จะมีการหุ้มพลาสติกนะครับ ตามสูตรนะครับ เพื่อให้มีความชุ่มชื้นครับ นี่นะครับ บ้านหลังนี้ก็จะอยู่ที่ 110 ตารางเมตรนะครับ หน้ากว้าง 11 เมตร ลึก 10 เมตรนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงนะครับ ครับ อันนี้ทีมงานเราก็เทได้ห้าต้นนะครับ เราเทวันละห้าต้นนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ